วันนี้เนื้อหาของ Flip PLO Class เราจะมาพูดถึงหลักการคัดไพ่เบื้องต้นนะครับ โดยเนื้อหาที่สำคัญวันนี้จะเป็นเรื่องของ Nuttiness กับ Calibration Nuttiness ก็คือ nut นะครับ หรือว่า hand ที่มีความเป็น nut สูง อย่างเช่น hand นี้ที่เราสามารถลงไป flop ได้ทั้ง nut flush แล้วก็ nut straight นะครับ อีกตัวอย่างหนึ่งที่เรามีความเป็น nut สูงก็อย่างเช่น hand นี้นะครับ ส่วน hand อีกรูปแบบหนึ่งก็คือ smooth hand smooth hand ก็อย่างเช่นพวกไพ่ run down ต่างๆ หรือว่าไพ่ที่ติดติดๆกันนะครับ hand เนี้ยจะมีความเป็น nut ต่ำกว่าฝั่ง nuttiness เพราะว่าเราจะมีแค่ nut straight แต่ว่าเราจะไม่มี nut flush บนมือ ข้อดีของไพ่รูปแบบ nuttiness นะครับก็คือมีความเป็น nut สูง เราจะเล่นได้ดีเวลาเจอ multi-way นะครับเวลาที่เราเจอ multi-way นี่หรือว่าเจอผู้เล่นหลายคนเนี่ยเราควรที่จะเอาไพ่จำพวกนี้ลงไปเล่นนะครับเพราะว่าเราจะไม่ต้องกลัวเลยว่าไพ่ของฝั่งตรงข้ามเนี่ยจะมา dominate เรา แล้วมันจะทำให้เราเนี่ยรู้ว่าเรามี equity เท่าไหร่อยู่ตรงไหนกันแน่ใช่ไหมครับเพราะว่าเรา draw ไปเป็น nut ถ้าสมมุติว่าเราติด flush เนี่ยยังไงเราก็รู้ว่าเราเนี่ยนำฝั่งตรงข้ามแน่นอน ยิ่งถ้าเจอหลายคนอาจจะมีคนมี flush king แล้วมาจ่ายเราเต็มๆก็ได้ ส่วนข้อดีของไพ่รูปแบบ smooth hand ก็คือเล่นได้ดีเวลาเล่น heads up นะครับหรือว่าเป็น 3 bet 4 bet pot เนี่ยเวลาที่เราเป็น 1 1 กับคู่ต่อสู้เนี่ยไพ่แบบนี้จะเล่นได้ดีนะครับเพราะว่าเราเนี่ยจะสามารถติด flop ได้บ่อยนะครับติด flop ได้หลากหลาย แล้วไพ่แบบนี้เล่นได้ดีเวลาเจอ AA นะครับเพราะว่า AA เนี่ยจะมี overpair แต่ว่าไพ่ของเราเนี่ยสามารถลงไป flop straight ได้ flop 2 pair ได้ ถ้าเราติด 1 คู่เราก็ยัง draw ติด 2 pair ได้ hand รูปแบบ smooth เนี่ยจึงเหมาะสมกับการลงไปเล่น heads up นะครับ แล้ว hand แบบไหนดีกว่ากันนะครับ ระหว่าง hand ที่เป็น nuttiness หรือว่า hand ที่เป็น smooth hand ต้องบอกก่อนว่ามันไม่มี hand ไหนดีกว่า hand ไหนหรอกนะครับ เพื่อนๆจะต้องเข้าใจ concept อีกอย่างหนึ่งก็คือคำว่า calibration calibration นี่ก็คือการเลือกหรือปรับ preflop range ของรูปแบบไพ่เข้าไปเล่นนะครับ โดยปรับเปลี่ยนตามสถานการณ์และตำแหน่งต่างๆ ให้เหมาะสมที่สุดนะครับ โดยเราเนี่ยต้องเข้าใจว่าสถานการณ์ไหนเนี่ยเราควรจะใช้ไพ่ไหนเข้าไปเล่น เดี๋ยวเรามาดูตัวอย่าง hand กันเลยนะครับ เช่น hand เนี้ย A double suit มีความเป็น nut สูง ถ้าเรา open raise ในตำแหน่ง early position มีโอกาสที่คนข้างหลังเราอ่ะจะตามมาเยอะมากๆ แล้วเราอ่ะจะได้เล่น multi way ซึ่ง hand เนี้ยมันลงไปเล่น multi way ได้ดี เพราะว่า hand เราอ่ะมีความเป็น nut สูง สามารถ draw ติด flush เป็น nut แล้วก็ nut straight ด้วย ตัวอย่างถัดมาของรูปแบบ hand ที่เป็น nuttiness นะครับ ถ้าตอนนี้เราอยู่ที่ button แล้ว cut off เขา open raise มา ถ้าเราถือไพ่ประมาณเนี้ยเราควรที่จะแค่ call ลงไปเล่น flop เพราะว่าถ้าเราแค่ call ใน spot นี้ โอกาสที่ small blind และ big blind เนี่ยจะ call ตามมามีสูง ซึ่ง hand ของเราตรงเนี้ยเล่น multi way ได้ดี และตำแหน่งเราก็ดีด้วย เพราะฉะนั้น hand เนี้ยควรแค่ call ลงไปเล่น flop ในสถานการณ์เดียวกัน ถ้าเราถือ hand ที่เป็น smooth hand ใน spot เนี้ย ถ้า cut off open เราควรที่จะ 3 bet hand ที่เป็น smooth hand เพราะว่าการที่เรา 3 bet ใน spot เนี้ยเพื่อเป็นการไล่ small blind และ big blind เนี่ยให้ออกไปจาก pot เพื่อที่เราจะได้ลงไปเล่น heads up กับ cut off เพราะ hand ของเราเนี่ยเล่น multi way ไม่ดี แต่ถ้าสมมุติ cut off เขามี AA แล้วเขา 4 bet เรา อย่างที่บอกไปก่อนหน้านี้ว่า hand ที่เป็น smooth hand เนี่ยเล่นเจอ AA ได้ดี เพราะว่ามัน flop ได้หลากหลาย สมมุติว่าเราลงไป flop top pair queen แบบเนี้ยแค่คู่เดียว ตอนเนี้ย AA อ่ะจะ draw ที่ turn และ river ได้ยาก แต่เราอ่ะไพ่ของเราพัฒนาได้ เราสามารถไปติด two pair ที่ turn และ river ได้ ถ้าเพื่อนๆสังเกตดูดีๆ ถ้าสมมติว่าเราไปติด two pair ที่ turn ไพ่ในมือของเราเนี่ยจะกลายเป็น wrap ทันที อีกหนึ่งตัวอย่าง hand เนี้ยเราถือ hand ที่มีความเป็น nut สูง มีคน open raise และคน call หน้าเรา 3 คน action ที่เราควรที่จะเลือกตรงนี้ก็คือ call เพราะว่า hand ของเราเนี่ยมีความเป็น nut สูง เล่น multiway ได้ดี แถมยังมีคู่แจ็คบนมือที่สามารถลงไป flop set ได้ด้วย และตำแหน่งของเราเนี่ยดีที่สุด ถ้า flop เปิดมามี flush draw เราก็จะรู้เลยว่าตอนนี้เรา draw เป็น nut อาจจะมีใครสักคนมี flush king แล้วมาจ่ายเราเต็มๆก็ได้ อีกตัวอย่าง hand หนึ่งในสถานการณ์เดียวกัน hand นี้ถือว่าเป็น smooth hand ถึงไพ่อาจจะดูสวยติดๆกัน แต่ hand นี้ต้องหมอบ เรา call ไปเล่น multiway ไม่ได้ เพราะ hand ของเราอ่ะมีความเป็น nut ต่ำ draw ติด nut straight ก็ทำได้ยาก nut flush ก็ไม่มี อาจจะมีคนมีไพ่ run down ที่ดีกว่าเรา แล้วมี flush ที่ใหญ่กว่าเราก็ได้ hand เราก็จะโดนฝั่งตรงข้ามเนี่ย dominate เต็มๆ hand นี้เลือกหมอบดีที่สุดใน multiway บทสรุปหัวข้อในวันนี้นะครับ ก็คือ Nuttiness เนี่ยเป็นไพ่ที่เราควรเอาไปเล่นใน multiway นะครับ ยิ่งเล่นใน micro stake เนี่ยเราควรที่จะเอาไพ่ Nuttiness ลงไปเล่นให้มากที่สุดนะครับ เพราะว่าผู้เล่นเนี่ยชอบ call ลงไปดู flop กันหลายคน แล้วเราจะเจอ multiway เนี่ยแทบ100%นะครับ Calibration ก็คือการปรับเปลี่ยนกลยุทธ์นะครับ เราต้องรู้นะครับว่าสถานการณ์ไหนๆเนี่ยเราควรเลือกใช้ไพ่แบบไหนลงไปเล่นนะครับ ระหว่างไพ่ที่มีความเป็น nut หรือว่าไพ่ที่มีความ smooth ซึ่งเราจะต้องเลือกรูปแบบของไพ่เนี่ยตามสถานการณ์ต่างๆ ให้เหมาะสมที่สุด ซึ่งเพื่อนๆก็ต้องลองศึกษาเพิ่มเติมดูนะครับว่าในแต่ละสถานการณ์เนี่ยเราควรใช้ไพ่แบบไหนลงไปเล่นนะครับสำหรับเนื้อหาของ Flip PLO Class วันนี้ก็ขอฝากไว้เท่านี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่ใน EP ถัดไป อย่าพลาดนะครับ ติดตามกันได้ในเพจ Flip Poker Thailand รับรองว่ามีเนื้อหาสาระสำคัญดีๆ มาให้เพื่อนๆได้ดูแน่นอนสำหรับวันนี้สวัสดีครับ